คุยคำใหญ่ๆพี่น้อง ดีบ่แสง ภาพแสงสีเสียงโอเคบ่พี่น้องโอเคเนาะ เอาละโอ้ตูดตูดค่ะคุณผู้ชมค่ะหิวข้าวแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้ามื้อนี้พามากินป่นปลาพี่น้องกับบักมะละ เน้นบักมะละนี่บักมะละหมดเลยเด้อนี่มื้อเจ้าค่ะมะระขี้นกขมๆทาน้ำมันก่อน ข้าวเหนียวอ้อยเนาะ ก็หนึ่งซ้ำนี่แหละมื้อเจ้า อันย่านกินบ่เมิดแต่นะกินผู้เดียว เบิ่งป่นถ้วยบักใหญ่เบิ่งมันเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่ง เป็นตะคุยดีบ่เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ โอ้ ป่นข้นๆเลยเด้นี่ คุยคำใหญ่ๆพี่น้องอาหารพื้นบ้านนะสั่น มันก็มากินอยู่พี่น้องป่นน่ะคันมันมีผัก คำแรกเอาเลยเด้อ อืม อืมแบบ นัวคัก สิลูกไปเอา บ่วง น้องพี่น้อง อืม สดป่นเคยพ้อบ่ <laughs> อืมถ้วยใหญ่แห้ง หายใจก่อน <laughs> กินเอาแท้เอาว่าพี่น้อง เพิ่มเสียคลิปบางนั้นนะก่อนก็โทรมาเลยนำได้บอกกันข้าวหนึ่ง ก็เลยได้ว่างพี่น้อง <laughs> หิวข้าว ต้มน้ำไปเด็ก นัวๆพี่น้อง ผงชูรสหน่อยหนึ่ง แซ่บ ปาด กินเมื่อนี้ก็พาน้องไปเล่นวัดพี่น้อง ป่น อืม อืม <laughs> เป็นยังเป็นแนมๆกล่อง จะมันตับ อืม อืมอิ่มบ่ คืออิ่มแล้วพี่น้องฮะเปล่า อืมครับ ล้างปากเสียเสีย อืม ว่าอยู่แม่งก็เป็นมั่วๆเริ่มเปิดกระจกบานนั่นออก อืม เปล่าอะ มันก็ว่าอยู่แสงมันก็คือดีอยู่อันถ้วยป่นคือมั่วแท้ว่าซั่นว่า ลืมเปิดกระจกพี่น้องมันเป็นบานอัน ออกสีดำๆเรื่อยๆพี่น้องคือบานบานเลื่อนบ้านเฮานะ สี มนๆดำๆหั่นนะนั่นล่ะค่ะ ลืมเปิดออก สุเธอมันเปิดเนี่ย แต่พี่น้องอิ่มแห้งป่นถ้วยบักใหญ่บ่อิ่มก็เงิดคัก <laughs> ฝากไปเบิ่งไปแง่งแฟนเพจ Facebook WernWoei Family นำอีกช่องทางค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เบิ่นในพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว อืม แล้วก็ช่อง YouTube พ่อเลยพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่น้องด้วยเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะเนาะ อืม ก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคะที่เขามาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องทุกๆช่องทางค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงลำๆเรื่อยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะอาหารพื้นบ้านว่าซั่นว่า <laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ